พี่น้องกินข้าวเสรนองกันอนุญาตได้พี่น้องได้กินข้าวซสร็วบรรยากาศด,ดีดีมันนีพี่นองเอ,อ้ยลงไป่อยต้องไปปล่อยวัวนี้พี่ยันหมดแล้ว

กาไ่นอพักปัสสอไปเวลาอยากส้องไขึ้นยาอยากไปนอยชีวิตคนเฮานี่มันกระทุกยาโดยปลาโดยโถงมาดีเลยนะพี่น้อยลบ่ิกินขึ้วยยา ลุไม่ไหวกิตจบักไห้เจ้าหนุ่มจงลูกมากแต่ว่าเหียนพี่น้องนล้วมาเขากินกาบทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขโสสุขคนพี่น้องว่าพี่น้องอยู่พังไทยพังลาว หากทั้งสองสถิติบานนาสาแน่วงหง่วนในพีนนพ่น้องเด้อแาบกินกำลังใจค่ะสถิติบานนาเขาซื้อดินบริจาคพี่น้องรถจกดินกับคลายดินน้ำเทปุ่นท่านพี่น้องนะ เซาไปล้นจะยังมีสืดินนะพี่นนะ้องส้ดินทมบาทสซืดินทมเพื่อนอยางบางพวกสามเพือนสาทางนั้นเนาะอือใครจะมาทูก้อง ที่ฉันคุยดังจริงคำคุยดังขายอะคืะทำราไเนื้อบาดติ้ดอีกะเขาได้ไปไปลอ,อยเลยแหละ ่นนกาสดีสบายดีพี่นอมาสุขสุกคนนอัมีเบาเรื่องมาเลยพี่นพี่น้อยมุวันก่อนนะมุมมาก่อนจะบวตีสิบอันนั้นเลอกบอกน คือคนนั้นค่ะประมาณคนหนึ่งอ่ะคือุติออกจากบ้านไปไปหมู่บ้านไปชงคืองเรื่องพวกเรื่องมาไปชงลูกสาวไปชงลูกสาวขึน้นรถนะพี่น้องแบบนี้แบบระหว่างพี่พังนภินงอะไรมาบอกบอกนภินงอย่างน,น,นั้นเลยค่ะ,ะอือชั้ติกระคาบรถไปนั่รถกระบะน,นี่แหละมีมีลูกสาวกับร้านคนนอยู่ในทางรังดัก ติ๊กเป็นคนขับเนาะพีน้องไพโรถกติดกับบุยแขงเป็นไหนะนาพี่น้อง้านนงหอดบอบอลเขางงานหมู่ปูน่แ้งานหมู่ฮีน่ะนะาพี่น้องเป็นเบวลเ็นลิพีค่ะบนไหนไมเป็นหัวขัวเขาเคยปุ่นจีกันอยู่หรอกนะฮะเขาเตือนระวังไพ่กันดูบันที่ติ๊กขี่ไปขี่ไปติ๊กกระเบดเงินนะเนี่ยผังซ่า ตัวชวาไพไคนแบบว่าแต่ชวนสติว่าไม่เม่นไพ่ควนอะเปนนกตีหนึ่งตีสองตีสองคิงันไพ่ควนก็ชื่อแบบไพ่มแห้งประมาณนั้นนะพี่นองแบบไพ่มูแบบไพ่ีลี่ประมาณนั้นเนาะ กคแบบเอาลกว่ prend? จะเลือกไปไปน e oh it. <tan> ี่หน่องบางท่า้มนั่นมันจะวัวคัวไปบบนอ้นงก็ไม่มีรถไฟของก็คืนนะมันว่างมันเลยแบบไม่มีรถแลนเลยนะ่น้องไผสฉาน่าจะขนแร์ไม่ไดไผ่พี่บอบเลยแล้วกันว่าเชื่อจริงก็จะมารวไฟฟ้าหน้องแต่มางว่เขาในกลางเมืองแล้วมันก็เลยบอกให้ร้านสาวไฟฟ้เห็นตัวตบไผ่โบเฮก็ล่ะ ขาาบรินใจดอกไม่จะข้านางในกรมลินทุ่งสักริ์ลานะแล้วคือเหมือน,นันมีคนโบกบอลด้วยจังไดประมาณเน,นี่ยตีโบะจอดในนอยพี่น้องตีหยับด้วยยังไงแรงมีเล่หวยประมาณแปดสิบเสิบเลแต่ท้าเขาตีแรนสี่สิบเลยหวกสิบละ พอใา้นงิน่ากจะปุ่นกันเมื่อเตกวิ่ตอพอไปพี่ผมนีนี่ก็มากระแป้งพงสาันชงลูกค้าหลุดเลยคืนพอไปตลาดไปซื้อขนมกินม่น้ำยากินหนักเนาะมันต้งเชามากนขับรมากจะิค่อยแล่นค่อยเนี่ยวนนั้วันยันมีพายไม้ตอช่างประมาณนน้นนองแบบว่าแบบ่าเขาตูนหน้าตูนชัางเขาน่ะก็ไม่มีอย่างนี้เป็น้อง กบมันี่กระต้อให้ใหม่ซ้งนะแสดวว่าสรุปแล้วแสดงว่าใ่้พี่บอกมันจะลอยเงียงทสสะนะเทวสารมาเป็นองเทวแขมเขมเสยมันเป็นกระหนํามันเป็นทงหน้าประมาณนนามี้น่น้บงก็ให้ใหม่ต้อรอเลเอามาเลา้ััง chi đốt chắc hắn nhạt tới phía nó. thật khó lên bay năm nhiều khó chứ bỏ bố bay đọc mình nhỏ Hãy subscribe cho kênh มินก็นอนหลับอช่วยิล้มากรู้สัตว์เน่บางว่ามจะพหฒนโตังพี่ัตองมันจมงเห็นมีอย่ง อยางพี่น้องวิธีแบบชอบยกถ้วยแบบใส่บัวมันบวชใจน,นะพี่น,พน้องเอิ่มน้องก็คลิปนี้คุณจบเพียงสน,นีน,น้องพนะี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองชาติกบ้านนาชาแนลเลยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ชาติกบ้านนาชาแนลนะพี่น้องเลย คลิปมนันอีกพจบเราเพิ่งพิสมิรีนะพี่น้องเนาะเจอกักกนในคลิปหนา้าพี่น้องคลิปมนันอีกกับคอลา่าไปก่อนสบายดีพี่น้องมาสุขสุขล้นค่ะ